สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องน้องภูเงิน family ค่ะ ใบเฟิร์น เธอจะงับหางลูกเธอใช่ไหม น้ำฝนก็เอาหางไปให้แม่งับนั่นน่ะ เอาขาอ่อน ขาอ่อน น้ำฝนขาอ่อนแล้ว น้ำฝนสวัสดีค่ะน้อย โอ้โหน้ำฝนสวัสดีค่ะ โอ้โห เป่าดัง น้ำฝนสวัสดีค่ะ น้ำฝนก็จะผอมๆหน่อย ช่วงนี้ เดี๋ยวให้พี่ควานเอายาวิตามิน วิตามินซีมาให้กินนะน้ำฝน เดี๋ยวแม่ใบไปฝั่งนู้นแล้วแม่ใบเฟิร์น พอเอายาให้น้ำฝนกินหน่อย ยาวิตามินซีน้ำฝนอยู่ไหน ไอเด็กภูเด็กภูทำไรเด็กภู เด็กภูกินนมครับ ภูบอกเรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ ไม่กินไม่ได้ใช่ไหมภู แม่ กินนมแล้วแม่ โอ้ย ให้ลูกกินนมนะ แม่เอ๋ โอ้โห ตาเหลือกแต่เช้าเลย โอ้ตัวโตขนาดนี้ก็ยังจะมุดอยู่เนาะ เอากินนมยังไม่อิ่มแม่ใบเฟิร์นให้น้องภูกินนมก่อนน้องภูกินนมยังไม่อิ่มเลย ไปป้อนยาพี่น้ำฝนกันนะคะ ไหนดูยาน้ำฝนหน่อย เม็ดสีเลย โอ้ กินสี่เม็ดเลยบ่
ขอบคุณครับนะ
น้ำฝนขอบคุณสวยๆค่ะ โอ้โหเสียงยังไม่ออกนะคะ นี่คือวิธีกินยาของ น้องน้ำฝน ดูว่าเขาจะกินหมดไหม เคี้ยวเคี้ยวแล้วนะตอนนี้ อร่อยไหมน้ำฝน จะมีทิ้งหรือเปล่า จะเอาออกมาทิ้งหรือเปล่า เพราะว่าปกติควรเอาให้แล้วก็เดินหนีเลยนะคะ ไม่ได้ยืนแบบดูว่า เขากินหมดไหม อร่อยไหม หวานเป็นลมขมเป็นยานะน้ำฝน โอ้ กินอยู่นะคะ ไม่ได้คายทิ้งนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณป้านี่ยัดใส่กล้วยก็คือแบบว่า เอาแบบเอางวงอะบี้บี้ออกนะคะ <laughs> เอาเม็ดยาออก เขารู้ถึงขนาดนั้นเลยนะคะ คุณป้ากินแบบกินยายากมาก เวลาคุณหมอเอายาวิตามินเอาอะไรมาให้แคลเซียม มาให้คุณป้าวีคุณป้าก็จะไม่กินนะคะ เขารู้ ยัดใส่กล้วยเขาก็รู้ <laughs> โอ้โห เด็กกินนมนานจังเลย กินนมก็เก่งนะคะ กินกล้วยก็เก่งน้องภู มาเช้านี้เรามีกิจกรรมอะไรกันน้องภูเงิน เช้านี้เรามีกิจกรรมอะไรกัน เออ น้ำไม่อาบก็หล่อได้ครับ <laughs> หล่อหรือยัง <laughs> โอ้โห หล่อหรือยัง หล่อหรือยัง นะคะ โอ้โห ไก่แบบอย่างดื้อเลย เรามีกิจกรรมให้น้องภูแบบว่าสวัสดีแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ย่อนะคะ ก็คือแบบว่าให้เขาเอางวง ยกขึ้นใส่บนหัวนะคะ ไม่รู้ว่าน้องภูจะทำได้ไหมเอาบนสูงเร็วบนสูงบนสูง
ครับ
บนสูงก่อนบนสูงก่อนเร็ว
อืมอืมหยิบ
โอ้โหจะกินอย่างเดียวเลย เอาบนสูงก่อนน้องภูบนสูงก่อน เออ เอาบนสูงบนสูง
เงิน เงิน
เบนเบนเบน
สูงมัน
บนสูงบนสูงก่อนเร็ว
สูง สูงมัน สูงเลยสูงมันสูง สูงมันสูงนี่ อันนี้ก็แม่ก็โอ้ยเป็นยังไงวะ เอาสูงไหม
บนสูงเร็ว
สูงไหม อ๋อ
ยากอยู่นะน้องภูนี่อ่ะสวัสดีครับก่อน
กินครับ
ไม่ให้กินถ้าแบบนี้ก็ไม่ให้กินเลย
นี่ครับสวยๆครับอืม
<laughs> สวัสดีครับสวยๆก่อน อืม
อ่าจำไว้
เออจำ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  เราฝึกช้างเราต้องฝึกช่วงเช้านะคะ เพราะว่าความจำเขาน่าจะดี
ว่า
ไหนไหนดูก่อนดูก่อน
ทำอะไรมันเป็นยัง แม่อ้วนกับพยางเลย
โอ้เก่งแล้วเก่งแล้ว โอ้น้องภูเก่งยังเลย
สูงมัน
อ่ะบนสูงบนสูง
อ่า
บนสู ง
เออ
เดี๋ยวพี่คอนต้องถือไม้ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าน้องภูเขาเขาเขาชนแรงนะคะแม่แม่ค่ะเพราะว่าเขา ยังเป็นเด็กเขายังไม่รู้เรื่องนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เกาะไม่อะไรเขานะคะ ถือเพื่อป้องกันไว้เฉยๆนะคะ เพราะว่าน้องภูแบบเป็นช้างที่เร็วมากนะคะ
อืม
ก็ดึงมือพี่ควานแล้ว
ครับสวย สูงมันครับ
โอ้ย
ฮะ ทำไมมันสูดโป้ได้แม่ สูงเออ
แม่ก็อยากกินด้วย
สูงมาสูงเออ
เอาเอาเอาถอยกันแล้ว
เอา อืม
ป้อนข้างในไม่ได้แล้วนี่น้องภูนี่
มามา
เอาบนสูงบนสูงก่อน
สูงมาสูงมา
บนสูงก่อนเร็ว บนสูงก่อนบนสูงบนสู
สูงมา สูงเออสูงมาสูง เออ
ง อ่ากิจกรรมยามเช้าน้องภูนะคะ พี่ๆแปดเดือนเขาทำได้หมดแล้วนะภูสวัสดีก็เก่งนะ
ยกมือหน่อย ยกมือหน่อยยกมือหน่อยยกมือหน่อยเออยกมือ
ดูแม่นะคะ
เออ
แม่ก็อยากกิน
สูงบน
อ่ะบนสูงบนสูงน้องภูบนสูงเร็วบนสูงก่อน
สูงเออ
บนสูงก่อนบนสูงเออ
เอ๊ะ
ค่อยๆฝึกไปนะคะ
สูงเออ
สูง โอ้โหจะเป็นกับเขาไหมนี่น้องภูนี่ฮะ
ดันดัน สูงบนสูง
อ่ะบนสูงบนสูงเร็ว
สูงบนสูง สูง
บนสูง
สูงสูงสูง
สูงสูง
สูงเออ
เออเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะคะ
กล้วยไม่เหรอ
ฝึกไปวันละนิดจิตแจ่มใส <laughs> ฝึกแค่นี้แหละน้องภูยังเด็กอยู่นะคะ ฝึกอะไรมากไม่ได้นะคะ มาฝึกไปก็เขาก็ไม่จำหรอกเนาะ เพราะว่ายังไงล่ะ หนูคิดว่าเขายังเด็กอยู่นะคะ
ต้องหาให้ยกมือหน่อยนะครับถึงจะได้ สูงมาสูงสูงเออ สูงมัน
<laughs> ป้า
สูงครับสูงเออเป็นอะไรตัวนั้นเอากล้วยมาอีกไหม
<laughs> ถ้าให้ย่อนี่ย่อไม่เป็นหรอกนะคะ
ครับ
เพราะว่า ยังยังเด็กอยู่ สำหรับน้องภูก็จะฝึกยากหน่อยนะคะปะถอย
สูง สูงมันสูงมันสูงมันสูงสูงมัน สูงมันสูงสูงเออ
<laughs>
ใจเย็น เอา แม่น
เอาบนสูงบนเร็วน้องภูบนสูงเร็ว
สูงบนสูงหน่อย
เอาบนสูงบนสูงสวัสดีคร
เออครั
บั
บ
เอาบนสูงบนสูงเร็วเอาบนสูงบนสูง
บนสูงหน่อยบนสูงหน่อย
<laughs>
มันมีกล้วยขี่โกงบนสูง
เอาบนสูงบนสู
ครับสูงบนสูง
ง
สูงบนสูง
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน Family ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ